뭔가 적응이 잘안 됐던 것 같아요. 근데 어, 이제는 뭔가 혼자서도 우리 너무나 사랑하는리 분들께서 응원해 주고 계시니까 혼자서도 가능하게 된것 같아요. แต่ผมว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าการที่ขึ้นเวทีคนเดียวก็ไม่ได้ยากแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นผม่ารู้ว่า EXO-L ทุกๆคนที่รักผมอยู่เคียงข้างนะคะอา벌써이제공연의막바지로다다르고있어요ตอนนี้งานวันนี้ก็ใกล้จะจบลงแล้วนะคะ

พออยู่บนเวทีแบบนี้ได้เจอแฟนๆแบบนี้อะครับทำให้ผมรู้สึกว่าผมต้องร้องเพลงหลายๆเพลงเลยแต่ก็คือหลังจากนี้ไปนะคะผมก็จะมาหาทุกคนบ่อยๆนะคะอย่าเสียดายมากเกินไปนะคะ 그러면 다음 곡은 리 어, 우리, 또이 노래도 우리, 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 우 우리, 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 리 우리, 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 우 ขอบเพลงนี้ให้กับทุกๆคนเลยครับ